Juicy Challenge ครับก็คือน้ำผลไม้นะ challenge นะอุ้ย อลังการงานสร้างครับผมรักสีส้มนี่โอเคชาวด้อมส้มสวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Doomsday Last Survivors นะครับตอนนี้เขามีกิจกรรม challenge ใหม่นะครับชื่อกิจกรรมว่า Cool Summer ครับก็คือใส่ชุดว่ายน้ำแล้วไปปาร์ตี้ริมสระไม่ต้องสู้กับซอมบี้แล้วแต่ที่จริงก็สู้กับซอมบี้นั่นแหละนะแต่ว่าซอมบี้มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่กดไปที่บิกินี่โอ้โห ซอมบี้มันจะใส่ชุดบิกินี่มาต่อสู้กับเราเองครับคุณพระช่วยในคลิปนี้จะมาแจกโค้ดฟรีด้วยนะครับมีของแจกนะสำหรับกิจกรรมนี้ครับถึงสิ้นเดือนนี้นะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหพี่บี้นี่ก็เด้งดึงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันก่อนเลยเนาะสำหรับการใช้โค้ดก็ง่ายจัดเลยนะครับนี่เลยกดไปที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่าตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่รับของขวัญนี่เลยแล้วก็นำโค้ดตัวนี้มาใส่นะครับนี่หรือว่าผมจะเขียนไว้ใต้คลิปเนาะนี่ Summer Cool 23 นะครับนี่โค้ดนี้ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็กดแลกเปลี่ยนแล้วเราก็จะได้ของมานะแต่ว่าผมเอาไปใช้แล้วล่ะนะนี่แหละเขาบอกว่ารับของไปแล้วแต่ถ้าทุกคนน่าจะขึ้นว่า ใส่โค้ดเสร็จสิ้นหรืออะไรสักอย่างนี่นะของก็จะเข้าตัวนะครับไปรับได้ที่ กล่องจดหมายตรงนี้เนาะนี่แล้วก็กดรับทั้งหมดตรงนี้นะง่ายมากนี่ไงกดทีเดียวมันก็จะรับเข้าสู่กระเป๋าของเราเลยนะครับก็ไปเปิดดูนะว่ามันมีอะไรแจกนั่นเองครับนี่อุบอิบไว้แล้วกันนะไปดูกันเอาเองว่าแจกอะไรนะครับอาจจะเป็นสาวเซ็กซี่ summer ก็ได้อะไรเงี้ยว่าเป็นนั่นนะครับเขาใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ว่าไปนั่นอะสำหรับการเข้ากิจกรรม Summer Cool นะครับกดไปที่ตรงนี้เลยง่ายจัดนี่เราก็จะเข้าสู่จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม1 2 3 4 5 6นะแล้วก็มี7 8ด้วยนะครับมีเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูปาร์ตี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ปาร์ตี้ตรงนี้ครับก็คือเขาแจกกล่องของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับนี่เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะถึงจะ ได้ของพวกนี้นะครับนี่แล้วก็ในกิจกรรมนี้นะครับอาจจะต้องเติมนะครับนี่เติมแล้วเราก็จะได้ตรงนี้นี่ เรา จะได้กรอบ summer นั่นเองครับพูดง่ายๆนะถ้าเรามาถึงตรงนี้พูดง่ายๆนะแค่นั้นแหละทุกคนจัดไป <laughs> ถ้าใครอยากได้กรอบ summer ก็ต้องจัดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอ่านรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ไงซื้ออัญมณีครบ ตามจำนวนเนี่ยคุณก็จะได้กรอบโคตรเท่ตรงนี้ไปผมไม่แน่ใจว่าซื้อครั้งแรกแล้วได้ไปเลยหรือเปล่าหุ้ยใครวะเนี่ยโอ้โห ดึงดังสุดขีดครับ Summer Fun Pack ฟันใครดีให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับโอ้โหเจ๊คนนี้สุดสวยเลยนะครับแหมล่อตังเราจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับทุกคนถ้าทุกคน เติมนะครับก็จะได้นี่เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเอาเป็นไปเปลี่ยน skin พูดง่ายมันคือ skin ของพวกศูนย์บัญชาการของเรานั่นแหละนี่ไงก็จะเป็นศูนย์บัญชาการที่จะรับ item การสิ่งปลูกสร้างของเรานะครับก็จะกลายเป็นเป็ดน้อยน่ารักแบบนี้เลยนะครับเป็ดน้อยอุดรแบบเนี้ยโอ้โหสุดยอดเลยว่างๆเดี๋ยวจะไปเที่ยวด้วยนี่ ดึงดังว่ะไม่อยากออกจากหน้านี้เลยทุกคนว่าไปนั่นนะครับแต่มีหลายคนนะครับเดี๋ยวจะไปพาดูเอ้ยขนาดนั้นเจียวอ่ะ อันแรกนะก็จะเป็นกรอบครับนี่พูดซะนานเชียวอันต่อไปครับ full pack นี่โอ้เจ๊คนนี้นี่เองนะ <laughs> สำหรับ full pack ในกิจกรรมนี้นะครับก็คือสาวน้อยบิกินี่สีน้ำเงินคนนี้นะครับนี่ก็จะเป็นศูนย์บัญชาการเนาะที่บอกไปแล้วนั่นเองครับถ้าใครเติมนี่ได้ศูนย์บัญชาการไปเลยนะครับถ้าอยากได้เปลี่ยน skin เนาะแล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างล่ะ นี่อิตาลุงอิตาลุงแล้วกันนะครับง่ายๆอิตาลุงนี่ก็คือมันจะเป็นเลข5นะก็คือเข้าเล่นได้5ครั้งนะครับนี่ก็คือมันก็จะเป็นการท้าทายนะครับกับผู้เล่นผ่านออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับนี่การแล้วก็กดท้าทาย แล้วก็การท้าทายนี่นะครับจากที่ผมเล่นนะชนะยากเหมือนกันนะเพราะว่าทีมผมมันไม่โหดดูดิค่าพลังแค่200,000ไปสู้กับ4ล้านได้ไงวะเนี่ยแต่ว่าถ้าเราชนะนะครับเราจะได้ XP พวกนี้มานะก็คือจะได้เยอะขึ้นนั่นแหละนะแต่ว่าถ้าชนะก็ได้นะแต่ว่าได้น้อยครับสรุปง่ายๆเนาะโอเคนี่ไง เราดูพลังใน 3-4 ล้านคุณพระช่วย 200,000 เอาอะไรไปสู้กับเขาเนี่ยอ่ะก็เล่นนะลองดูนะครับชนะหรือแพ้ ไม่มีผลนะแค่ได้ของเยอะน้อยต่างกันแค่นั้นนะครับแล้วก็เล่นได้วันละ5ครั้งนะแล้วก็อันต่อไปครับนี่ Summer Drink นี่กับเจ๊คนนี้นะครับโอ้ยดูดิสวยมากแล้วก็แน่นสุดๆเลยนะครับเนี่ยผมทำไมเหินจังอ่ะโอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องหานี่หาไอ้ขวด drink เนี่ยเนาะตามกิจกรรมพวกนี้นะครับเราก็ไปเล่นนะนี่ไปเล่นต่างๆนะครับนี่แล้วก็กดไปแค่นั้นแหละแล้วก็ทำกิจกรรมไปนะครับพอเราทำกิจกรรมได้เราก็จะได้ขวดนี้มานะ1ขวดครับผสมได้1ครั้งนะครับนี่ พอเราได้15ขวดเต็มแล้วนะแล้วก็จะมันก็จะทำการเขย่านะครับแล้วก็ของสุ่มก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ของสุ่มนี่อาจจะได้เกลือนะครับทุกคนดูสิ <laughs> ของรางวัลใหญ่นะครับก็คือรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับเท่ๆนะแล้วก็จะมีเพชรด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเราจะโชคดีขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ 7,000 เพชร <laughs> แต่ว่า มันจะมีของถาวรแจกด้วยนะครับถ้าเราโชคดีนะครับโอกาสติดก็ยากอะไรอย่างนี้เนาะนี่สถานที่พิเศษครับเป็นโอเชียนนี่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นศูนย์บัญชาการสักที่ในเมืองของเรานั่นแหละนะครับเป็น skin เมืองเนาะนี่ถ้าเรากดดูก็ได้นะครับนี่ดูดิโคตรเท่มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะลองดูลองไปเล่นดูนะทุกคนตรงไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะนั่นแหละ <laughs> ถ้าพูดง่ายๆแล้วก็คือมันคือศูนย์บัญชาการอะไรสักอย่างในเมืองของเรานั่นแหละนะครับนี่เป็น ocean สวยๆเลยเนาะ โคตรสวยเลยแหละ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับนี่ไอ้ summer อะไรสักอย่างเนี่ยดูดิ มันก็จะกลายเป็น skin ตัวนี้เลยนะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ ไม่ได้เอามาตรงนี้นะเปิดใช้งานได้ปะเนี่ยอ๋อเราต้องมา drink ก่อนนี่ไง <laughs> เราต้องมาเขย่าขวดกับเจ๊ก่อนนั่นเองครับนี่จะได้ศูนย์บัญชาการเป็นรูปรถสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูเหมือนว่าเขายังทำไม่เสร็จนะแล้วก็จะมีชิ้นส่วน legend ด้วยนะครับ1อันนะแล้วแต่ดวงเรานะครับว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยผมเล่นมาแป๊บเดียวนะได้แค่ได้3อันแล้วนะครับนี่ผมก็แค่ไปสู้กับซอมบี้บิกินี่เท่านั้นเนาะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแต่ก็ยากยากยากอ่ะโอเคเราแนะนำไปทีละนะต่อไปครับ daily สำหรับ daily อันนี้ครับง่ายจัดเลยนะครับก็แค่ login นะแล้วก็ได้ของตามนี้นะครับนี่เลยผมเข้ามาวันแรกก็ได้ปลากระป๋องไปนะครับอะไรก็ไม่รู้แหละนะ <laughs> ก็คือที่ฟื้นฟู mana นี่ครับไอ้ stamina เนาะแล้วก็วันที่2นี่ไงวันที่2นี่ก็ถือว่าถ้าเรา login ในวันที่2เราก็ได้ขวดกระป๋องนี้ไป20อันเลยเนาะเพราะว่ามันใช้แค่15ต่อวันนั่นเองครับนี่เลยให้ต่อครั้งต่อครั้งนี่ไงแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่านะสุ่มได้1ครั้งแล้วพูดง่ายๆนี่ให้เจ๊นี่เขย่านะครับต้องเขย่าไม่รู้ว่าจะเด้งดึงขนาดไหนนะครับอุ้ย มันล่อเราตรงนี้แหละนะต่อไปครับ Juicy Challenge ครับก็คือน้ำผลไม้นะ challenge นะอุ้ย อลังการงานสร้างครับผมรักสีส้มนี่โอเคชาวด้อมส้มต่างๆของพวกเรานะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นง่ายนะครับเป็นกิจกรรมที่แค่เราเล่นเท่านั้นนะครับไอ้ stamina ตรงนี้นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นแหละเอาง่ายๆแล้วก็คือถ้าเรายิ่งใช้ stamina เยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเพิ่มไอ้นี่ให้คุณเยอะเท่านั้นนั่นเองครับก็คือเราใช้ stamina ในการเล่นไป500ก็จะปลดล็อกตัวนี้ 1,000 ก็ตัวนี้ 25,000 ก็ตัวนี้นั่นเองครับนี่แล้วก็มีกิจกรรมทำ กิจกรรมเรดาร์10 ครั้งนี่ก็จะได้ไอ้นี่1ครั้งเนี่ยประมาณนั้นนะครับนี่แล้วก็จะได้กระป๋องพวกนี้ทีละ2ทีละ2นี่ไง ตามนี้นะครับวันที่1วันที่2วันที่3นี่เองครับนี่แต่เจ๊ส้มคนนี้ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ยผมไม่อยากจะออกหน้าจากหน้านี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห มีอะไรอีกบ้างครับทุกคนอ่ะ lucky นี่ ไอ้ lucky ตัวนี้นะครับก็คือการไปเล่นกับพวกซอมบี้เฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าเล่นไปแล้วก็จะได้ของรางวัลมาเนาะนี่ไงค้นหาซอมบี้แล้วก็ไปสู้กับมันนะครับบอกเลยว่าทีมผมนี่สู้กับมันไม่ได้เลยนะครับอย่างอ่อนเลยทีมผมเนี่ยอ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้สรุปนะก็คือการไปต่อไปสู้กับซอมบี้นะแล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆมานั่นแหละคล้ายๆกับมันล่อให้เราเอาไปทำ stamina เฉยนะก็คือไปใช้ stamina ส่วนอันสุดท้ายนะครับเราจะได้เจอกับซอมบี้บิกินี่สมใจแล้วนะครับนี่ก็คือเจอเจ๊คนนี้เลยนะครับไปลุยกันเลยครับไปกดไปตรงนี้ถ้าเล่นได้ถ้าชนะได้จะได้อันนี้4อันนะแล้วก็ได้ของตามนี้ครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่นี่สำคัญนะไอ้ขวดนมอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ขวด summer นะครับปาลุย ไปดูเจ๊หน่อยกดตรงนี้ และก็วิธีเล่นครับง่ายจัดนี่ไงมันจะมี3อันให้เล่นนะครับ3อันเท่านั้นนะครับเนี่ยมันจะมีระดับตำนานกับระดับยากเนาะอันนี้ก็ระดับตำนานนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้โหดจัดเลยนะมันจะให้เราเล่นผ่านปะเนี่ยมันเล่นไม่ผ่านนะครับบอกเลยเราต้องมีเวลเยอะเหมือนกันนะถ้าใครเล่นมานานๆน่าจะผ่านนะก็กดไปเท่านั้นน่ะมีแค่3อันนะเป็นซอมบี้ที่มันอยู่ใกล้ชายหาดนะกดไปนี่ไง นี่เจอแล้วครับไงเจ๊คนนี้แล้วก็กดโจมตีเลยแล้วก็เซตทีมที่จะไปจัดการกับเจ๊คนเมื่อกี้นั่นเองครับง่ายๆเนาะแต่มันไม่ง่ายนะสิทุกคน <laughs> เพราะว่าทีมผมมันไม่เก่งนะเดี๋ยวผมเดินทัพให้ดูว่ามันโหดขนาดไหนนี่ไงมาสู้กับเจ๊คนนี้เนาะผมบอกเลยว่าผมแพ้นะแต่ก็เล่นให้ดูครับ นี่วิ่งมาวิ่งมาเจอเจ๊ชมพูจริงด้วยนะครับนี่ใส่ชุด บิกินี่นะครับโอ้โหเป็นซอมบี้ตอนบิกินี่ใช่ไหมเนี่ยดูดิ เลือดแกไม่ลดเลยแล้วก็เพนปาล่าครับกลับแล้วแพ้ครับจังหวะนี้นี่ไงแพ้แล้วนะ <laughs> ดูดิ มันโหดขนาดนี้ใครจะไปชนะพี่เนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยทุกคน กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้แหละนะนี่ลองไปเล่นกันดูนะครับนี่โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้า จะมีอะไรอัปเดตต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะขอให้ทุกคนได้ของดีๆที่อยากได้แล้วกันนะครับในกิจกรรมนี้นะโอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่เจ๊มีคำรามด้วยนะครับเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝากโดเนทที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม